ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Sword Master Story กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชาปองกันหาตัวละครที่ผมอยากจะได้นะครับ มี สอง ตัวด้วยกันก็คือน้องแมรี่นะครับ สาย ดี พี เอส หรือว่าโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็คือโอดินนะครับ โอดินเทพสายฟ้านั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวละครจริงๆ ความคาดหวังอีกสองอย่างก็จะเป็นพวกอาวุธชุดเกราะห้าดาวก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ได้ห้าดาว ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอาวุธก็ได้เนาะ เพราะว่าลุงรู้สึกว่าลุงมีน้อยมากๆ เรื่องอาวุธเนี่ยมีเล่มเดียวเท่านั้นเอง มีดาบห้าดาวเล่มเดียวนะครับ ส่วนเกราะชุดอาวุธอะไรพวกเนี้ยก็พอมีอยู่บ้างแต่ไม่ยังไม่ครบเซตนะครับ ฟาร์มยังไงก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวละครก็จะมีสายเวทอย่างเดียวเนาะ ตัวละครห้าดาวก็จะมีจำกัด เลยอยากจะได้ตัวเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเรียกกันเลยดีกว่า หรือว่าเข้าไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราเข้ามาหน้าตู้สุ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มี rate ของไกอาอยู่เนาะ แต่ผมไม่ได้อยากได้ตัวไกอานะครับ ก็คือรอมาสองวันแล้วแหละเนาะ ก็เป็นไกอาอยู่สองวันนี้เนาะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ จะรอเปลี่ยนก็อดใจรอไม่ไหว ใจร้อนท่านผู้ชม ก็เลยว่าจะมาสุ่มนะครับ แบบเรียกด้วยทัพทีมสองครั้งนะครับ แล้วก็ตู้ rate เนี่ยสองครั้งนะครับ อย่างละสองครั้งไปเลยเนาะ เพราะว่ามีเพชรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับ ครั้งแรกขอตู้ rate ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ชิมลางเปิดประเดิมก่อนเลยนะครับ จัดไป สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ครั้งแรก อ่า ได้ไอริสมาแล้วนะครับ อ่า สีทองมา น่าจะเป็นสีดาวครับ นั่นไง เป็นอาวุธสีดาว มีแล้ว มา เป็นดาบสามดาว อันนี้ก็จะเป็นสามดาวอีกแล้วนะครับ สามดาวอีกเหมือนเดิมท่านผู้ชม ได้รัวๆสามดาวนี่ แต่เป็นอาวุธสี่ดาว นั่นไง ว่าแล้วเชียวนี่ ได้อาวุธสี่ดาว โอเค สามดาวอีกแล้ว นี่ตู้ rate จริงปะเนี่ย นี่ตัวละครมาแล้วท่านผู้ชม ตัวละครห้าดาวมาแล้ว โอ้โห ตัวละคร ไม่ใช่ตัวละครผมอ่านผิด เป็นอาวุธห้าดาวเนอะ Stormbringer อันนี้มีแล้วท่านผู้ชมก็กลายเป็นซ้ำไปเลย กลายเป็นซ้ำไปเลยหนึ่งอัน ท่านผู้ชมอาวุธห้าดาว โอ้โห ทำไมดวงจะมาแต่ก็มาของที่มีอยู่แล้วอ่ะ มาซ้ำซะอีกท่านผู้ชม ไปต่อ เสียใจ อาวุธสามดาว โอ้ ตัวละครสามดาวนะครับ โอ้ ตกใจเมื่อกี้นึกว่าเป็นตัวละครห้าดาว ผมอ่านผิดไปเป็นอาวุธห้าดาวเนาะ แต่ได้มาก็เป็นอาวุธซ้ำอ่ะ ผมมีอยู่แล้ว ผมอยากได้อย่างอื่นบ้างที่ไม่ซ้ำท่านผู้ชม โอเค งั้นเราเปลี่ยนเล่นเคล็ดหน่อย มาเรียกแบบใช้ธรรมดาตู้ไม่ rate เนาะ ใช้ทัพทีมเรียกธรรมดาแบบตู้ไม่ rate ดีกว่า หนึ่งครั้ง สองพันเจ็ดร้อย จัดไป ครั้งแรก โอ้โห ครั้งแรกนึกว่าห้าดาวจะมาเนาะ อาวุธสามดาวอีกแล้วนะครับ อ่า อาวุธสามดาวมารัวๆ ท่านผู้ชม ตัวละครสามดาวมีอยู่แล้ว อาวุธก็มีอยู่แล้ว นี่สี่ดาวเป็นอะไร เป็นตัวละครเนาะ ลิน มาอีกแล้ว อาวุธสามดาว อาวุธสามดาวอีกแล้วเหมือนเดิม อาวุธสามดาวเหมือนเดิม อาวุธสามดาวอีกแล้วท่านผู้ชมมารัวๆนี่ สี่ดาวแต่จะเป็นอาวุธอีกแล้วเป็นอาวุธสี่ดาวอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหได้ซ้ำรัวๆอันนี้ก็สี่ดาวอีกแล้วตัวละครไนกี้นะครับตัวละครสี่ดาวอยากได้ห้าดาวท่านผู้ชม รอบนี้ได้สามอย่างที่ว่า อืมก็เกลืออยู่ดีท่านผู้ชมได้แต่สี่ดาวอาวุธสี่ดาวแล้วก็ตัวละครสี่ดาวสองตัวก็ถือว่าเกลืออยู่ดีท่านผู้ชม งั้นเราสุ่มอีกรอบเลยแล้วกันนะครับจัดไปแบบไม่รอช้าอีก สองพันเจ็ดร้อย ไป ตัวแรกก็อลิสสามดาวมาเลยนะครับไปครั้งที่สองก็เป็นสามดาวเหมือนเดิม มา รอบนี้สี่ดาวอีกเหมือนเดิมท่านผู้ชมเป็นไทรฟิงค์สี่ดาวนะครับอาวุธสี่ดาวมีอยู่แล้วโอ้อยากได้ห้าดาว ไปต่อสามดาวอันนี้ตัวละครมาแล้วห้าดาว ขอเป็นตัวอะไรนี่แน่เป็นไอน่านะ เป็นไอน่าห้าดาวมานะครับอยากได้โอดินโนกับแมรี่ไอน่าดันมาเฉยเลยเป็นสายเวทเหมือนกันโอเค เอามาเป็นหนึ่งในทีมเวทของผมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครของผมตอนนี้มีแต่ทีมเวทเลยเนาะน้องไอน่าห้าดาวนะครับโอเคถือว่ายังไม่เกลือนะรอบนี้ถือว่ายังได้ตัวละครห้าดาวมาไปกันต่อเลยดีกว่า ปุ้งเขาให้เป็นโคอี้สามดาวนะครับ อันนี้ก็สามดาวและไม่ต้องลุ้นเนาะก็เป็นเบลล่าเนาะเบลล่าสามดาว เฮ้ยตัวละครมาอีกแล้วท่านผู้ชม ตัวละครห้าดาวมาเออคือน้องดาร์กน้องดาร์กตัวซ้ำโอ้โห ผมนึกว่าจะเป็นตัวที่ไม่ซ้ำท่านผู้ชมแต่ก็ดีได้น้องดาร์กมาก็เอาขึ้นดาวแดงไปหนึ่งขั้นเนาะเพราะว่าน้องดาร์กเนี่ยของผมมีอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับรอบนี้ได้มาอีกหนึ่งเนาะก็ถือว่าโอเครอบนี้ได้ตัวละครห้าดาวมาสองตัวไปต่ออย่ารอช้า โอ้ยอาวุธสี่ดาวก็มานะครับอาวุธสี่ดาวมาเนาะ ไปจบน่าจะเป็นรอบสุดท้ายเนาะรอบนี้ตัวละครสามดาวโซเฟียเนาะ เอ้ยอีกรอบหนึ่งนี่นะปึ๊บอ่า อาวุธสามดาวนะครับรอบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่แน่ได้น้องดาร์กห้าดาวมาแล้วก็น้องไอน่าห้าดาวมานะครับส่วนอาวุธก็จะเป็นสี่ดาวสองชิ้นนะครับรอบนี้ถือว่าไม่เกลือนะท่านผู้ชมโอเครอบนี้เราก็ ถือว่าใจชื้นได้ตัวละครห้าดาวมาสองตัวโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ rate กันต่อดีกว่าเนาะเหลือเพชรอยู่ สามพันสองร้อย นะครับจะสุ่มได้อีกหนึ่งรอบเนาะจัดไปท่านผู้ชมตู้ rate ดูซิว่าจะเป็น rate จริงๆหรือเปล่า ไปท่านผู้ชม ครั้งแรกโอ้ยครั้งแรกตัวละครก็มาแล้วท่านผู้ชมแต่จะเป็นตัวอะไรน้องไกอาน้องไกอาตู้ rate มานะครับท่านผู้ชมมาแล้วตัวละครห้าดาวสามรอบนะครับสามตัวละครแล้วไปกันต่อ ไปกันต่อจะเป็นยังไงบ้างนี่อาวุธสามดาวรอบนี้ล่ะ อาวุธสามดาวเหมือนกันท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โหสี่ดาวไม่ลุ้นเลยแบบนี้ไม่มี เอ่อตัวละคร เอ็น พี ซี ขึ้นมาเนาะไปกันต่อท่านผู้ชม ป้าบเขาให้เป็นตัวละครโซเฟียสามดาวอีกแล้ว ปึ๊บเขาให้ท่านผู้ชมอาวุธสามดาว อันนี้ก็เป็นสามดาวเหมือนเดิมเนาะ นี่ตัวละครห้าดาวมาอีกแล้วถึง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 โอ้โหน้องไก่อามาสองตัวเลยตู้ rate เชื่อแล้วจริงๆบอกเลยว่าตู้ rate จริงๆโอ้โห rate เปอร์เซ็นต์ได้มาสองรอบเลยน้องไก่อาตู้นี้โอ้โหท่านผู้ชมบอกเลย ไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วบอกเลยนี่น้องโซเฟียมาบ่อยมากนะครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะเป็นไง ได้ไก่อามาสองตัวเลยท่านผู้ชมนี่สองตัวเลยน้องไก่อาสุดยอดไปเลยนะครับถือว่าคลิปสุ่มกาชาของลุงรอบนี้นะครับถือว่าไม่เกลือนะท่านผู้ชมได้ตัวละครห้าดาวมาถึงสี่ตัวละครด้วยกันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะสี่ตัวละครน้องไก่อาสองแล้วก็น้องไอน่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งลืมแล้วลุงความจำสั้นจริงๆเลย <laughs> ลุงความจำสั้นมากแต่รู้สึกว่าได้มาสี่ตัวนะครับแต่เป็นตัวซ้ำเนาะน้องดาร์กเออน้องดาร์กกับน้องไอน่าแล้วก็น้องไกอาเนาะโอเคท่านผู้ชมหูดีใจถือว่าไม่เกลือแล้วเนาะ ไปนี่หมดแล้วเพชรเหลือห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวค่อยฟาร์มกันใหม่เดี๋ยวค่อยสะสมใหม่ท่านผู้ชมโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมการสุ่มตู้เนาะก็ขอให้สุ่มเป็นตู้ตู้ไปนะครับสุ่มแบบตู้ธรรมดาก็ขอให้สุ่มแบบตู้เนี้ยไปเรื่อยๆนะครับให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเลยเนาะเพราะว่าจะมี rate การันตีห้าดาวหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราสุ่มหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งให้ครบเนาะตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับแต่แบบลุงเนี่ยลุงสุ่มสองตู้เลยเห็นป่ะตู้ rate ธรรมดานะครับตู้ rate ธรรมดาอยู่หกสิบครั้งแล้วส่วนตู้ rate เอ่อตัวละครเนี่ย ก็คือมีโอกาสเรียกเนาะตอนนี้สุ่มไปเจ็ดสิบแปดครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ลุงก็สุ่มแบบสลับกันมาเรื่อยๆนะครับแต่ตู้ rate ตัวละครเนี่ยลุงจะสุ่มเยอะหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าใครมีเพชรเยอะๆก็แนะนำว่าให้สุ่มทีละตู้ให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเลยดีกว่าเนาะหรือว่าใครจะทำแบบลุงก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะมันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะครับโอเคเอาละครับคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ